วันนี้เราก็จะพามาดูการทำบ่อเลี้ยงกบนะครับ อันนี้คือบ่อเก่านะครับ บ่อเก่าเราก็แค่ใช้ไอ้ เขาเรียกผ้าไอ้ยาง แผ่นยางนะครับ แผ่นยางหนาๆเนี่ยทำเป็นบ่อกบ เนาะ จากนี้ไปแล้วก็จะเปลี่ยนแปลงนะครับ จะก่ออิฐ ลาดพื้นก่ออิฐ จะลาดพื้นไหม ลาดอยู่นะครับ จะลาดพื้นก่ออิฐนะครับ ก็ประมาณ แปดสิบก้อนประมาณนี้นะครับเนาะก่อสักสี่ชั้น ก็ถือว่าไม่เยอะพอสมควรก็ใช้ไวเมดเป็นไม้ไผ่ก็ได้ หรือเหล็กเส้น อันนี้เส้นเดียวก็ได้ นะครับผม ก็ตอนนี้น้องกบของเราก็แอบอยู่ตาม ตามฟางนะครับ ตามฟางเนี่ย ก็จะมีเดี๋ยวจะให้ดูว่ามีกี่ตัว ยายลีนั่งเฝ้าทุกวันนะครับ สำหรับคุณคุณยายลีตอนนี้คุณยายลีก็แหวะจุดจีนะครับผม ได้กุจีมา เยอะแยะเลยนะครับ ก็จะเอาไปตำป่นนะครับผมแจ่วผักอีทอน นะครับ ก็คิดว่าจะแซ่บอย่างแห้งนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูน้องกบเนาะ น้องกบเป็นยังไง มาเบิ่งกัน แอบอยู่ไหน แอบอยู่ไหนลูก นี่ครับ นี่ใช่ไหม นี่ใช่ไหม โอ้ยนี่ไม่ใช่ ใช่ดิ เหลืองอลามเลย นี่นะครับ นี่คือน้องกบนะครับ นี่น้องกบ น้องกบของเรา ตัวเหลืองอลาม สวยงามนะครับ เอา ไปนู่นแล้วนะครับผม น้องกบนะครับ เหลืองอลาม เอ้ยเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ในนี้มีอยู่ประมาณ หกสิบตัวนะครับ หกสิบตัว อยู่ใน ในอันนี้เล็กๆนะครับ คอกเล็กๆเนี่ย เรียกไม่ใช่คอกเขาเรียกว่าล้อมรอบเล็กๆแล้วพวก ก็เอาไว้ทำพันธุ์เนาะไว้ทำพันธุ์ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม เดี๋ยวก็จะทำบ่อปูนนะครับผม